ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເນາະ ມາພົບພໍ້ກັບບາບິລີອີກແລ້ວ ມື້ນີ້ຊິພາມາງານເຊັນພິລາເນາະ ເປັນງານດອງເນາະ ນີ້ແຫຼະ ນີ້ພັດຕາຄານເຊັນພິລາເນາະ ເຊິ່ງເຮົາຈະເສບແມ່ນເຮົາຈະເສບຢູ່ຫໍບີເນາະ ເປັນງານດອງ ນີ້ແຫຼະ ນີ້ສະຖານທີ່ຂອງເພິ່ນກວ້າງຂວາງ ເຫັນບໍ່ ເຕັມວົງເລີຍມື້ແລງນີ້ເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາມາກ່ອນ ຄືຊິແມ່ນມາກ່ອນໝູ່ແລ້ວແຫຼະ ເພາະວ່າອີງຕາມຝົນຟ້າອາກາດ ສະພາບຝົນຕົກເນາະ ນີ້ ເຊິ່ງເຮົາເສບປະຈຳຢູ່ຫໍບີເນາະ ນີ້ຫ້ອງປະຈຳ ຝົນກໍຕົກແຕ່ມື້ນີ້ນະ ອາກາດກໍຊິໜາວໆເນາະ ພໍດີ ຕຽມແບບເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດພາຍໃນກັນເລີຍ.
โอ้หลวงพระบางฟากฟ้าแดนไกล แดนภูป่ามหามไพ นึกถึงยามไกล นำใจของนางป่าภู และผากว้างกลางเคิงกลาง คันดวงใจหายห่าง ขอนางยังห่างไกล แม่ของแม่ขาดไหลเกี่ยวผูกพัน เหมือนดังเส้นดวงใจเวียงจันทร์มาขอหักมันสัมพันธ์สู่ฟ้า แบกหา คำของมนมองรา นึกถึงวาสนา จะมาคู่เคียงน้องเอ๋ย อายแบกความหักมาหากายและจิตอุทิศชีวามุ่งมาหาเพื่อนตายแดนนี้ ลมหนาวโบกมาอุรามองไม่ทวินเก่งความหักจะเกินศักดิ์ศรี น้องคนดีโปรดสงสาร ถึงแม้นอย่างใดขอให้เว้ามา หากหรือโกรธโปรดได้เอ่ยจา อย่านึกเสียว่าผู้สายแดนไกล หากเธอ จะขอเดินด่านป่าไผ่ ภูและผากว้างใหญ่ ด้วยใจมาหา น้องเอ๋ย อาย แบกความหักมาหา กายและจิตอุทิศสิวามุ่งมาหาเพื่อนตายแดนนี้ ลมหนาวโบกมา อุรามองไม่ทวินเกณฑ์ความหาจะเกินศักดิ์ศรี น้องคนดีโปรดสงสาร ถึงแม้นอย่างใดขอให้ว่ามา หากหรือโกรธโปรดได้เอ่ยจามอย่านึกเสียว่าผู้สายแดนไกล หากเธอ จะขอเดินด่านป่าไผ่ ภูและผากว้างใหญ่ ด้วยใจมาหา น้องเอ๋ย
พายเหือลอดตามฝั่งแม่น้ำคองแสนสุขใจไม้ปองเมื่อยามล่องเหือลงไป ได้เห็นหมู่ดอนอยู่แดนแคว้นใต้ เจ้าสง่ามวิไล แดนใดเหลือจะเทียมทาน ดอนแดงเหมือนแต่งปั้นจากเมืองฟ้า เจ้าสง่ามเหลือตาต่อมาแม่นดอนพกา โอ้ดอน ลาวเป็นดอนที่งามเหลือล้ำน้องยังคิดน้อมนำแสนงามนั้นคือดอนเขียว ดอนนางลอยดอนสันดอนใส น้องยังจำใส่ใจเห็นดอนพิมานงามดี โอ้นั่นดอนโค้งดอนพักดอนลบดี ดอนเดดดอนฮีแสนงามเกินที่เหลือพรรณนา งามจริงสมคำที่เขากล่าวมา แสนสุขสมลาเมื่อยามได้มาลีพี ได้เห็นคนนี้ต้องแสงสุรี เปรียบดังมวลมณีงามเหลือที่โอสีพันดอน ดอนนางลอยดอนสันดอนใส น้องยังจำใส่ใจเห็นดอนพิมานงามดี โอ้นั่นดอนโค้งดอนพังดอนลบดี ดอนเดดดอนฮีแสนงามเกินที่เหลือพรรณนา งามจริงสมคำที่เขากล่าวมาแสนสุขสมลาเมื่อยามได้มาลีพี ได้เห็นคนนี้ต้องแสงสุรี เปรียบดังมวลมณีงามเหลือที่โอ สี่พันดอน ฝั่งเส ที่เห็นเป็นถิ่นสวยงาม ทั่วแดนและแคว้นเขตทางใสจะงามเท่าเส บังเหียง น้ำใสยิ่งเหลือ หมู่เหือล่องลอยไหลเลียงหลีกหินแก่ง เซบังเหียเพียงได้สมก็ยังสมใจ น้ำเซ ที่ใสไหลเย็นเห็นป่าล่องลอยเป็นหมู่กันมา ตามภาษาแสนสุขสดใส ข้ามเซ บังเฮียงก็มีควงงามควงใหญ่ ได้สมแล้วแสนสุขใจ ถิ่นใดใสจะเปรียบปาน โอ้ น้องเซบังเฮียงนี้เอ่ยแสนงามเกินจะเปรียบเปยสุดจะเอ่ยความหมายของมันธรรมศาสตร์แห่งนี้ เหมือนมีมนต์ฟ้าเสกสรร เหมือนน้ำไหลจากสวรรค์ ส่วนให้ฝันยามสมสุขใจ น้ำเซ ที่ไหลเมื่อยามฝนนองน้ำเต็มล้นสองฝั่งคองยามเลียวมองน้ำนองหลั่งไหล เมื่อยามน้ำลงก็คงเหลือแต่หินไว้ ทิวทัศน์ป่าดงแห่งใด ใสจะงามเท่าเซ บังเฮีย โอ้ น้องเซบังเฮียงนี้เอ่ยแสนงามเกินจะเปรียบเปยสุดจะเอ่ยความหมายของมันธรรมศาสตร์แห่งนี้ เหมือนมีมนต์ฟ้าเสกสรร เหมือนน้ำไหลจากสวรรค์ ส่วนให้ฝันยามสมสุขใจ น้ำเซ ที่ไหลเมื่อยามฝนนองน้ำเต็มล้นสองฝั่งคองยามเลียวมองน้ำนองหลั่งไหล เมื่อยามน้ำลงก็คงเหลือแต่หินไว้ ทิวทัศน์ป่าดงแห่งใด ใสจะงามเท่าเซ บังเฮีย เวียงจันทน์บ้านเฮาสวยงามสง่า หนึ่งในอาณาดินแดนล้านซา ให้น้ำหรือน้ำแต่เก่าปางหลังเขตแคลนนี้มั่งคั่ง หังมีอุดมสมบูรณ์ ธาตุหลวงจอมสูงมิ่งขวัญเวียงจันทน์ บูหานสถานบูชาเทิดทูน วัดวาอารามในยามมีบุญ สาวลาวเกื้อกูล ทำบุญด้วยใจศรัทธา เวียงจันทน์เวียงจันทน์บ้านเฮา อายุมันยืนยาว คู่ดินและฟ้า คนเวียงจันทน์ผ่านไฟ เลือดและน้ำตา ถวายชีวิตหักษา พระสุธา เวียงจันทน์เวียงใจ เวียงจันทน์เบิกบานสง่าราศี เขตแดนแคว้นนี้บ้านเฮาฟังใจ เวียงจันทน์เจ้าเอ๋ยเบ่งบานก้าวไปเจ้าเป็นมิ่งขวัญใจ ภาษาลาวของเฮาเอง เวียงจันทน์เวียงจันทน์บ้านเฮาอายุมันยืนยาวคู่ดินและฟ้าคนเวียงจันทน์ผ่านไฟเลือดและน้ำตาถวายชีวิตหักษาพระสุธาเวียงจันทน์เวียงใจเวียงจันทน์เบิกบานสง่าลาสีเขตแดนแคว้นนี้บ้านเฮาฟังใจเวียงจันทน์เจ้าอายเบ่งบานก้าวไปเจ้าเป็นมิ่งขวัญใจภาษาลาวของเฮาเอ่ยเจ้าเป็นมิ่งขวัญใจภาษาลาวของเฮาเอ่ย
คิดถึงสวรรค์นั้นใจจะขาดอยู่แล้วด้วยฮักน้องแก้วที่งามโสภาลาวันดังหนึ่งนางฟ้าลงสู่ดินเหมือนว่าพระอินทร์นั้นลงมาปั้นให้อายนอนฝันถึงน้องหัวใจไอ้นี้แม้นมีทางถอดออกได้อายจะถอดไว้ให้นวลน้องนางครอบครองจะอยู่ขอบฟ้าถิ่นแดนใดถึงจะแสนไกลอายก็จะต้องกลับมาหาน้องจากวัน สายน้ำคลองไหลหลัง เปรียบไปก็เหมือนดัง น้ำใจอ้ายไหลมานั้น ขอให้น้องเจ้าจงสงสาร อย่าปล่อยอ้ายเลยผ่านแดนสวรรค์แห่งนี้ไปไกล เวียงจันทร์สวรรค์นั้นไกลกันสุดขอบฟ้า แต่อ้ายจะมาจะมาคู่เคียงดวงใจ ต่อให้ดินน้ำมากีดกันเหวป่าผาสันกันเฮาเอาไว้หากยอมข้ามได้ เสมอ สายน้ำคลองไหลหลัง เปรียบไปก็เหมือนดัง น้ำใจอ้ายไหลมานั้น ขอให้น้องเจ้าจงสงสาร อย่าปล่อยอ้ายเลยผ่านแดนสวรรค์แห่งนี้ไปไกล เวียงจันทร์สวรรค์นั้นไกลกันสุด ขอบฟ้า แต่อ้ายจะมาจะมาคู่เคียงดวงใจ ต่อให้ดินน้ำมากีดกันเหวป่าฟ้าสันกันเอาไว้ หากยอมข้ามได้ เสมอ
สัตว์จะเฮืองเมืองจะเก่าอาศัยเพิ่งคนดีพี่น้องเด้อสัตว์ยังหงสีเพิ่งผู้มีความหู อนุสนปัญญาปูเวียงวังสิเป็นป่า พัฒนาบหอนเก้าสีหันหน้าเพิ่งผู้ใด กาถือโอกาสนี้สุขสันต์วันวิวามหามงคล กาพิเศษนับถือหักเพลงลงไปทางเจ้าคุณตาทางสองกำสองฝ่าย กายินดีหักเพลงก็คือระหว่างทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธรรมเกตพี่น้องทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรี อาติราหักทุกทุกท่านที่พี่น้องที่เดินทางมาจากบ้านใกล้บ้านไกล มาด้วยความหักความแพงในความปิติยินดี ล้วนแล้วแต่เป็นทั้งเขตที่เด็กเซินเอิญว่ามาห่วมเป็นพิธีทางการ หาในงานเลี้ยงทั้งพระเข้าสามัคคีเอิญว่าทางด้านเหตุสิบสองของสิบสี่เหตุนี้เขาเกี่ยมของพี่น้องคนเราซึ่ง บริปาเหตุให้หมองบริปาของให้เศร้า ทางไทเฮาเนาะ มีการผูกคอต่อแขนอยู่ทางบ้าน และส่องตอนแรง ก็คือ ได้เสนเอาหลายพี่หลายน้องหลายความหักหลายความแพงล้วนเลี้ยวแต่เอิ้นว่าทั้งแขกหาความมักความแพงในพี่น้องที่มาร่วมพระเข้าสามัคคีในค่ำคืนนี้เพื่อเป็นเกียรติเป็นสิริมงคลในแก่ทั้งลูกทั้งหลานผู้ที่ สร้างครอบครัวใหม่เนาะ จากนั้นมื่อนี้เอิ้นว่าเป็นมือเล็กงามยามดีเป็นทั้งมือสีวันสอบมือประกอบวันงามทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอะไรหลายภาคส่วนหลายพี่หลายน้องหลายหักหลายแพง ซึ่งเป็นเกียรติมาร่วมเนาะ ในงานเอิ้นว่า สร้างครอบครัวใหม่ ระหว่างทั้งสองกำสองฝ่ายทั้งญาติพี่น้องทั้งไทเฮาที่เอิ้นว่าได้เป็นเกียรติหักแพง หลังจากผู้เขียนอยู่ทั้งบ้านทั้งสองแล้วตอนเล็กก็เอิ้นว่ามานี่แหละเนาะจากสั้นเวลานาทีเนาะเวลานาทีทางคณะกรรมการเอิ้นว่าทั้งพี่ทั้งน้อง ก็คือเจ้าภาพเพิ่นบอกว่าเอาอยู่ประมาณแปดโมงปลายน้อยหนึ่งเด้อว่าซั่น เพื่อเป็นการลดหาต้อนรับกับสู่ทั้งแขกทั้งพี่ทั้งน้องแต่ว่าอยู่เบื้องนอกแม่นว่าฝนตกตอนส่งส่งหัวแรงทั้งที่เฮาเนาะแต่ว่าฝนก็พอดีพอดีก็เย็นเย็นเอาจังสั้นเอิ้นว่าถือโอกาสนี้ฮอดเลิกงามยามดี จะขอถือโอกาสนี้เฮียนเซินเอาทั้งเจ้าคุณตาทั้งสองกำสองฝ่าย และก็พร้อมด้วยทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นเกียรติขึ้นสู่กลางเวทีให้ทั้งประเทศพี่น้องที่มาร่วมพระเข้าในค่ำคืนนี้ได้เห็นใบหน้าใบตาระหว่างทั้งเจ้าคุณตาทั้งสองกำสองฝ่ายและก็พร้อมด้วยทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวคันพร้อมแล้วถือโอกาสนี้เป็นเกียรติยันเซินกันกันเนาะเอาเฮียนเซินยันเซินเด้อ ก็ถือว่าทั้งพี่ทั้งน้องที่เขากำลังห่างหากเกี่ยมกันอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือทางเจ้าคุณตาทั้งสองคำสองไฟเนาะเอา อยู่ทางเบื้องหน้าเพิ่นกำลังห่างหากเกี่ยมกันใส่ แล้วก็ดังสร้างภาพกะเกี่ยมเก็บภาพงามๆไว้เป็นที่ระลึกเนาะให้ทั้งแขกทั้งพี่ทั้งน้องผู้ที่เกิดใหม่อย่าลดเอิญว่าทั้งลูกเพิ่นได้เบิ่งได้สมได้เห็นว่ามื้อนี้ จังสั้นเนาะหากว่า เพิ่นพร้อมกันแล้วอยู่ทั้งเบื้องหน้าให้ส่งสัญญาณขึ้นมาว่าโอเคได้แล้วเอากะเอิ้นว่าให้ได้เซินๆกันที่เป็นเทียมห้อยเนาะจังสั้นหากว่าเพียบพร้อมทั้งเบื้องหน้าทั้งในเฮาถือโอกาสนี้เฮียนเซินเอาทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวพร้อมด้วยครองตาทั้งสองกำสองไฟเสียงตบมือดังของทั้งประแขกต้อนรับทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมด้วยครองตาจังดังจักบาทแด